บาทเอ่ยเอ่ยบาทนานเจ้าสมิงพระรามเอ่ยงามสง่า แลดูกามณีเอ่ยมีศักดา เห็นกายาอุ้มกรอ เอ่ยไม่เหมาะใจ ถ้าแม้นออกจู่โจมเอ่ยโรมราน เราจะฟันแทงลง เอ่ยที่ตรงไหน จำจะหลอกลวงเขา เอ่ย เอาชัย จึงจะได้ ชนะเอ่ยกะศัตรู ประการหนึ่งมากึ่งเอ่ยกำลังการ ต้องผ่อนพันให้ย่อน เอ่ยจนอ่อนหู กับอาหนึ่งเราใส เอ่ยจะได้ดู พอได้รู้ช่องรอดนะเอ่ยสอดทวนแทง
จึงให้ลามบอกแก่ กามณี สองเรานี้มีสักดา ด้วยกา แม่ ชัยเป็นเยี่ยงอย่างในกลางแปลง จงสำแดงไว้ยศให้งดงาม เข้ารานรุก บุกกระนำ จงมารำเพลงทวนส่วนสา ในรายรำทำได้เหมือนบิดเบือนตาม จะลือนามเฟื่องฟุ้งทุกกรุง ไกล
เออนี่ละลาม
เคนะ
เจ้าจงไปบอกกับแม่ทัพจีนที่ทวา ในฐานะที่เขาเป็นแขกแปลกเมืองมา เรา จะให้เขารำก่อน แล้วเราจะรำตาม
เคนะพอสมิงพระรามเดี๋ยวจะไปจัดการให้ครับ อาแปะ อาแปะ อาตี อาซิม
เรียกใคร
เองอะ
เรียกว่าอะไรนะ
อาซิม
ไม่ใช่อาซิมรู้จักสภาพด้วยรู้จักสภาพด้วย
แล้วเป็นอะไร แล้วเป็นอะไร
ว่าเนี่ย อาหมวยว่าย ดูสิแฟนคลับมาเยอะเลยวันนี้
เรียกเขา
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะแฟนคลับแฟนคลับค่ะนี่แฟนคลับเยอะเลย
มึงเป็นแม่เล้าอยู่เยาวลักษณ์ป่าวะเนี่ย
เป็นเจ้าของตลาดแม่เป็นเจ้าของตลาด
มาดิอาหมวย
มาช่างงายช่าง เดี๋ยวก่อน มาเจอกลางนี่ยังไม่รู้จักชื่อจักแซ่กันเลยนะ
ทำไม
เรื่องนี้ชื่ออะไรนี่ แต่งหน้ามาขนาดนี้นี่แต่งหน้าด้วยผ้านี่พกผ้าข้างนี้นี่ทกแทงอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า
ทำไม
ให้มังรับกับอีกข้างหนึ่งหรือเปล่านี่ พกผ้านี่
<laughs> กูขอสาปแช่งให้ศิลปะนิพนธ์ของมึงวันพรุ่งนี้ถึงแก่การ
อย่าพูดสิอย่าพูดยิ่งหวังๆอยู่ครูขาสอบอันนี้เลยได้ไหมคะ อันพรุ่งนี้ไม่รำแล้วอะค่ะ
มึงจะสอบเป็นตลกเหรอ
รู้สึกว่าอันนี้ถนัดกว่าค่ะพรุ่งนี้ไม่เอาแล้วเอาคะแนนวันนี้ดีกว่า เนาะ
แล้วมึงมั่นใจว่าวันนี้มึงทำดีที่สุดเหรอ
ก็คิดว่าประมาณหนึ่งดีกว่าพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เอามาช่างชื่ออะไรตักช่างแล้ว
เป็นพม่าชื่อมองมังกยินดีดอ
มองอะไรนะ
มังกยินดีดอ
อันข้างหลังนี่ชอบเลยนะอันข้างหลังนี่ชอบเลย
ยิงดีใช่ไหมมึงยิงดีดอใช่ไหม
ยิงดียิงดีเหมือนกัน
แล้วเองชื่ออะไร
ชื่อหมวยเป็นหมวยเป็นอาหมวยแม่ตั้งให้ชื่อหมวย
หมวย หมวยชื่อหมวยอย่างเดียว
ชื่อหมวยเคน ก็แม่ตั้งให้อ่ะพ่อเป็นผู้ชายก็ต้องกับบ้านเป็นผู้ชายอ่ะพ่อบอกไอ้ชื่อไอเคนก็แล้วกันไอเคนแล้วก็ต้องนี้เป็นกระเทยก็ชื่อหมวยเป็นหมวยเคนพวกหมวยเคนหมวยเคน
อ๋อ รีบไปโรงอาหารไปซื้อแลคตาซอยมาล้างเลยมึง
ทำไมอ่ะ
เอาแลคตาซอยล้างเลย
โอ้ตายแล้ว
นี่
ว่าช่างนายช่าง
นายค่ะ
นายช่างชื่ออะไร
สมิงพระราม
โอ้ตายแล้วชื่อบังนอกมากเลย สมิงพระรามสมิงพระบังนอกมากนี่
เอาแล้วนายเองชื่ออะไร
กามณี yeah
ชื่อสื่อมากเลย
กามณี
อากามารมณ์เนี่ยนะ
ใช่ใช่
นี่ท่านสมิงพระรามบอกว่าเราอย่าเพิ่งมาสู้รบกัน
ว่า เอาฉันไม่ลบแล้วฉันจะทำลายต่อน่ะ
เพื่อให้เป็นเกียรติแก่การศึกสงครามในครั้งนี้
ตายแล้วเป็นเกียรติ
มึงจะขักทุกอังเลยไหมล่ะ
อ๋อเขาละขอโทษค่ะ ไม่เคยซ้องลอยกลางมาวังนี้วังแรกจริงๆอ่ะพูดของพูดต่องเลย
กูลืมแล้วอะ
เอาตายแล้ว
<laughs> แล้วกูจะติดเป็นจีนเหมือนมึงทำไมเนี่ยนี่ ท่านบอกว่าให้รำเพลงทวนอวดฝีมือกันก่อน
สลามกอง
ในฐานะที่นายเองเนี่ยเป็นแขกแปลกเมืองมาก็จะให้
ไม่ใช่แขกนายอ้วนไม่ใช่แขกดูหน้าด้วยหน้านี่ไม่ใช่แขกเลยแขกต้องอยู่พาหุรักษ์นี่หน้าทรงเยาวราชนะนี่ทรงเยาวราชเลยดูนี่
แล้วต้องให้พูดอะไร
นี่ นี่ทรงเยาวราชนะ
แล้วต้องให้พูดอะไร
ฮะ
ต้องให้พูดว่าอะไร
ก็แขกนั่นแหละมันก็มา <laughs>
ในฐานะที่เป็นจีนแขกแปลกเมืองมา
จริงแขกจริงแขก
ให้นายเองเนี่ยรำก่อนเดี๋ยวนายฉันจะรำตาม
จะให้ลำกอง
ใช่
จะให้นายช้างเนี่ยลำกองลำกองและนายก็ลังตางแล้วก็นายช้างลังกองแต่นายลังตางแต่ว่านายไม่ลังกองจะลังตาง
ใช่
ใช่ไหมที่พูดมาใช่ไหม
ใช่
ใช่เดี๋ยวไปบอกนายข้านะจะเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง ข้างกลางมาลีฮะ ฟังนะ ขายฟงเยี่ยวกูเป่าจิงเจียงจีเจียหูซือเจียงจงเปียงแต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 งว้าโอ้ thank you
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
นายมึงฟังรู้เรื่องเหรอ
เขาต้องเป็น musical ร้องเพลงเป็น musical นี่ คงจริงก็เป็น musical
สรุปรู้เรื่องแล้วนะ
รู้เรื่องเขาให้ลังกอง ลังกองค่ะ
บอกกันแล้วครับท่านสมิงพระราม
ลังกองเลยนี่
บัดนั้นกามณีฟังแจ้งเอ่ยแถลงไข จึงร้องตอบทันที เอ่ย ด้วยดีใจ
ตายแล้ว
ตัวเราใสเอ่ยรำนำเอ่ยจงรำตามเ
นี่ดูนายช่างนี่ดูนายข้านี่
ย
ว่าพลางทางขับ
อู้ตายแล้ว
อาชาชาติดูองอาจรำทวนทวนสา
ระวังนะนายช่างลำกล่องเนี่ย
นา ชายเจ้าสมิงพระรามก็รำตามท่าทางเอาอย่าง ไป
เอาสวยๆเลยนะข้างเอาสวยๆเลยเอากำมะนีเอาสวยๆเลย
ตามให้ดีๆว่าสมิงพระราม
เก่งไหมเก่งไหม นี่ ตายแล้วโอ้ สวยงามจริงๆ นี่ จากวัดเส้าหลิงเลยนะนี่ก็ฝึกมา สวยงามเหลือเกิน กระบวนท่ายุ หมุนตัวหมุนตัวดิหมุนตัว ระวังนะท่านระวังท่านกามณี ระวังอากามณีระวังนะช้าช้าช้าเย็นเย็น ตายแล้ว เบาๆใจเย็นๆท่านใจเย็นๆ ค่ะ เก่งมากเลย ระวังข้างระวังระวังอย่าให้มันเครื่องไล่อย่าให้มันเครื่องไล่ ดีมาก มากมากเลย ระวังเก่งมากนะ ระวังข้างระวัง อย่าไปหลงโกงมังนะ เฉียบขาด
ครั้นสิ้นเพลงทวนพลัน ทันที
โอ้
กามนียิ้มพยัก
พับ
แจ่ม
มากข้าง
ใส มาหยุดหย่อนผ่อนหายใจ
แล้วแจ้งให้ลามบอก
บอก สมิงพระราม เรารำสิ้นกระบวน ทวนครบ
บัดนี้จบเพลงทวนส่วนสา
นา
ท่านจงรำเถิดนะ เราจะตาม
ให้งดงามเหมือนกันดังสัญญา
อาตีเอ้ย
ว่าชางายช่างกังมานี
ลึด
ไม่ใช่อย่าเรียกอาตีสินี่อาหมวยแล้วเป็นอาหมวย
อ่ะอาหมวย
จ้ะ ว่าชางาย
ลือจะไปบอกอ่ะอีสามิงพระรามนี่
ว่าชางายช่าง
ปวดตองเนี่ย ว่าในลำเซ็กซิ่งแล้ว
เซ็กซิ่งแล้ว
ต่อไป จะให้อีลำนำ แล้วอ้ว จะลำตำ
สลังต่าง